มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอ๋ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วจ้า มื้อนี้ได้ฤกษ์สิมาถอนมันฝรั่งแล้วจ้าพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็เก่าแล้วจ้านี่ ต้นมันเหลืองแล้ว มื้อนี้ยายเอ๋ว่าสิเอาไปเฮ็ดแกงกะหรี่จ้า แกงกะหรี่ปลา มื้อวานยายเอ๋มาถอนหญ้า มื้อนี้ยายเอ๋เห็นต้นนี้มันเหลืองแล้วนี่ มันต้นแก่แล้ว เบิ่งฮอยยายเอ๋เอาขี้ดินถมมันไว้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าหัวมันโผล่ขึ้นมา มื้อนี้ยายเอ๋ก็สิถอนเอาแต่พอได้ไปเฮ็ดกับข้าวจ้า ยายเอ๋ก็สิมาถอนเอาแต่เฉพาะไปเฮ็ดกับข้าว เบิ่ง มีฮอดขี้แมงบ้งพี่น้อง แมงบ้งนี่ยายเอ๋ย้านย้านเด้ มันเป็นแมงบ้งคืบนะพี่น้อง ยายเอ๋ถอนกันนะ ต้นแรก สิเป็นแนวใด พ่อใหญ่ลาวอยากกินแกงกะหรี่ปลา ไข่น้อยๆ ไข่น้อยๆ นี่จ้ะพี่น้องนี่ หัวนี่มันขึ้นโคก หัวนี่มันโผล่ขึ้นโคก สิหมานบ่ นี่เด้หัวน้อยๆ มัน หัวน้อยๆ <laughs> ส่ำไข่นกนี่ล่ะ <laughs> พ่อใหญ่ลาวว่าลาวอยากกินแกงกะหรี่ปลา ยายเอ๋ก็เลยโอเค ยายเอ๋เฮ็ดเตรียมไว้หมดซุแนวแล้วจ้าพี่น้อง เหลือแต่มันฝรั่งนี่ล่ะ ยายเอ๋เลยสิมาถอนทีหลังนั่นนะ ได้ละหัวหนึ่ง หัวใหญ่ๆ หัวหนึ่ง เตรียมไว้เบิดซุแนวแล้ว ยายเอ๋เลยว่า เออ บัดสิลงมือเฮ็ดจั่งค่อยสิมาหาเอามันฝรั่งซั่นเด้ ถอนสดๆ มันจั่งแซ่บตั๊วพี่น้อง ยายเอ๋ว่า เอาไปเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ เลย นี่ๆๆ หมานอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง หัวน้อยๆ แน่ๆ หัวบักใหญ่เลยจ้ะ หัวบักอย่างใหญ่เลย พ่อใหญ่ลาวปลูกไว้ ปลูกไว้ช่วงก่อนที่ลาวสิไปไทยเดือนเมษาจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวไปไทยปลายเดือนเมษาเนาะ บัดนี้ลาวก็เลยปลูกถิ่มไว้ กลับมาก็พอได้มาถอนจ้ะพี่น้อง พอได้มาหากิน หาอยาก อุ้ย พี่น้อง มาหลายแต่บัดนี้ อันนี้หัว น่าจะเป็นหัวเก่ามันจ้ะนี่ หัวเก่ามัน เดี๋ยวยายเอ๋สิฝังคืน อ๋อ พี้ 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 พี่น้อง เห็นต้นนี้บ่จ้า พุ้น หัวมันนั่น หัวมันโผล่ขึ้นมา นี่จ้ะ นี่ นี่จังซี้ นี่ หัวมันโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวยายเอ๋สิเอาดินถมไว้ ส่วนนั่นหัวเก่ามันหัวนี่ยายเอ๋ก็สิฝังไว้คือเก่าจ้ะ หาไปอีกก่อน ได้หลายอยู่จ้ะ ต้นเดียวก็ได้ พุ้น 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 ซุมหัวน้อยๆ มัน หัวน้อยๆ มันส่ำไข่นกนี่ล่ะ ยายเอ๋ก็สิบ่เอาดอกหัวน้อยมัน ส่วนหัวเก่ามันนี่ยายเอ๋ก็สิฝังไว้คือเก่า ฝังไว้ให้มันขึ้นมาใหม่ ถมไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยามสิเฮ็ดกินยายเอ๋ยังสิมาเก็บเอาดอก จั่งสิมาถอนเอาใหม่หั้นนะ ซุมหนึ่ง ยายเอ๋ก็สิถมไว้คือกัน ถมหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งก็โผล่ขึ้น จั่งค่อยสิมาถอนเอายามสิกินดอกพี่น้อง หัวนี่ยายเอ๋ก็สิถมไว้ก่อน นี่จ้าพี่น้อง ยายเอ๋ได้มาแล้วมันฝรั่ง หมานอยู่จ้า ก็สิพอดีกับแกงกะหรี่ปลาคาบนี่พอดีละจ้า ได้มันฝรั่งแล้วยายเอ๋สิไปเก็บเอาผักชีจ้าบัดนี้ ไปจ้าพี่น้อง เฮาไปเก็บเอาผักชี ผักชีอยู่ฝั่งพุ้นจ้ะ ไปเก็บเอาผักชีก่อน ผักชีก็งามงาม พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ลาวบอกให้ยายเอ๋มาถอนเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ลาวว่าย้านมันแก่แล้วมันสิเป็นดอกหั้นนะพี่น้อง ยายเอ๋ถอนเอาเลยเด้ ถอนยากอยู่ เพราะว่าดินมันแก่น เอาจักสองต้นก็พอละ ได้ผักชี ได้มันฝรั่งแล้ว บัดนี้ไปจ้าพี่น้อง เข้าบ้านไปเฮ็ดกับข้าวต่อจ้า